กล้อง เจ็ดสิบ mai นะครับ มีปัญหานะ อันนี้ลูกค้าเขาส่งมาให้เลย ช่างนัดเอาไปเอาไปทำให้หน่อย ผมจะมีเมมขายให้นะ คือผมสอนวิธีการแก้ไขนะครับในคลิป ผมว่าผมสอนแบบสุดๆแล้ว ถ้าทำตามในคลิปแล้วยังไม่ได้ คุณก็คงจะต้องเสียเงินนะนะ เหมือนพี่ท่านนี้นะครับ พี่ท่านนี้บอกว่าช่างนัดผมทำไปรอบแล้วใช้ได้แล้ว แล้วรอบสองมันไม่ได้อะช่างนัดเอามาแก้ให้หน่อยดิ ผมก็เลยบอกว่าพี่ซื้อเมมผมไหมบอกไม่เอาอะช่างนัดเอากล้องไปทำเลยอ้าวมา กล้องมาทำเลยก็ได้มา จริงๆแล้วน่าจะตัดข้างบนนะ พอดีข้างบนมีชื่ออยู่แต่มันเข้าไปในกล้องนะครับ ไม่อยากให้เห็นชื่อนะอ่ะนี่ปึ๊บนี่ปึ๊บอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่ายังไง อย่างที่บอกครับ ซื้อกับผมนะ ผมซ่อมฟรี ผมไม่ซีเรียสแล้วผมซ่อมให้ฟรี นี่ นี่ นี่กล้องมา เมมเดิมอยู่นี่นะฮะ เปิดให้ดูก่อนว่ามันใช้ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ ว่ามันจะขึ้นยังไงนะ นี่นะครับ เห็นไหม firmware mismatch about to shut down นะครับ อ่ะผมปิดนะถอดเมมครับ นี่นะครับเมมนะ ผมก็เอาไปเสียบกับแฟลชไดรฟ์นะครับ นี่ครับแฟลชไดรฟ์เมมอะไรเนี่ยหกสิบสี่กิกอึ๊บคอมไม่สามารถอ่านดิสได้ เห็นไหมครับ คอมเครื่องนี้ไม่สามารถอ่านดิสได้ ผมว่าที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ย มันเกิดจากว่าเมมมันเสียนะครับ เนี่ยนะกำหนดค่าเริ่มต้น เราสั่งไม่สนใจครับ อ่ะ ผมจะเข้าไป format มันนะฮึบผมใช้ Mac นะ Utility Disk เนี่ยครับ เดี๋ยวนะหกสิบสี่กิกเนี่ยผมเสียบไว้บานเลยตอนนี้ อันนี้ป่าวะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับ นี่นะ คลิกขวา อ่า ลบ นะครับ ไม่มีชื่อ Mac โอ เอส เลือกเป็น เอ็ม เอส dot fat นะครับ ใช่ไหมหรือ exFAT วะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เลือกเป็น เอ็ม เอส dot fat ก่อน ลบ มาละ Untitled ขึ้นมาละ โอเค เสร็จนะครับ อันนี้ปิดไปนี่ขึ้นมานี่ละ ขึ้นมา Untitled นี่ละ นี่นะ อ่ะ ผมจะเอา firmware ใส่ไป firmware ผมใส่ ผมมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วก๊อปบ่อย นี่นะครับ ไฟล์ dot bin นะครับ เห็นไหม ไม่ใช่ dot ไอ้นี่นะ เป็นไฟล์ dot bin นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เลิกเชื่อมต่อครับ ชึบ เสร็จแล้ว ผมก็ถอดเมมออกมานะ แล้วก็ใส่กล้อง อันนี้แบบว่ายาวๆนะ นี่ผมจะแบบไม่ตัดเลยนะ โต๊ะรกนิดนึงนะครับ เพราะเพราะว่าที่บอกกำลังจัดนู่นจัดนี่อยู่ อ่ะ เสียบเมมเข้าไปเลยนะ อ่ะ เปิดครับ เนี่ยทำงานแล้วเห็นไหมไฟสีฟ้ากระพริบ เมมอัพ firmware ลงเครื่องแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมา เดี๋ยวคอยดูนะ เนี่ยขึ้นเป็นสีแดงอ่ะ ติดละ อ่ะ มาละ ตั้งนาฬิกากัน ภาษาไทยแล้วกัน เอ่อ ยี่สิบสี่ วันนี้ เดือนสาม วันที่สิบสี่ สิบสี่ศูนย์เก้า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว
กรุณาฟอร์แมตการ์ดเอซี
เขาขึ้นมาบอกให้ format card เห็นไหม สั่ง format ครับ ถ้าเราไม่ format card นะ มันเปิดอีกรอบนึงก็จะ up firmware up firmware อยู่อย่างนั้น
ฟอร์แมตสำเร็จ
อ่ะ format สำเร็จแล้วนะครับ อ่ะ กล้องบันทึกละ ปกติแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ โอเคนะ อ่ะ ผมปิดเครื่องนะ โอเคนะครับ ใช้ได้ละ อ่ะ ผมเปิดเครื่องอีกทีนึงนะครับ รีเช็คนะ โอเคนะครับ ใช้งานได้ เรียบร้อย จะบอกว่ากล้อง เอ ห้าร้อย เอส เนี่ยครับ อัปเดต firmware ไม่ได้นะ เวลามันขึ้นมาให้กดยกเลิกนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้นะ ทุกทีตอนแรกผมคิดว่ามันเกิดจากการอัพอัพ firmware ไม่สมบูรณ์ ตอนนี้ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่า firmware ตัวที่ปล่อยมา เอ ห้าร้อย เอส มันไม่รับนะครับ มันใช้ไม่ได้นะ มันก็จะขึ้น mismatch เพราะฉะนั้นแก้ไขอย่างนี้ อย่างที่บอกนะครับ ผมสอนขนาดนี้แล้วนะ มีลิงก์ดาวน์โหลดให้ ลิงก์ดาวน์โหลดไปดูที่คลิปเก่านะครับ ไม่รู้อันไหนแล้วผมขี้เกียจไปก๊อปมาใส่ละ ไปดูคลิปเก่าคุณพิมพ์หา เจ็ดสิบ ไมล์อะไรเงี้ย คุณเข้าไปช่วยดูช่วยอะไรหน่อยแล้วกัน ถ้าสอนขนาดนี้แล้วยังทำไม่ได้นะครับ ผมมีขายเมมนะครับ สามสิบสองกิกตัวละ สี่ร้อย บาทนะครับ หกสิบสี่กิก ห้าร้อย บาทนะครับ อย่าบอกว่าทำไมมันแพงจังนะ เพราะผมเจอบ่อยๆ ทำไมมันแพงจัง ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องเสียตังค์นะครับ เอาพูดตรงๆเลยนะ เพราะผมก็ไม่ได้ทำการนี้เพื่อจะมาขายของนะครับ ผมสอนวิธีการเนี่ย ถ้ามันใช้ไม่ได้ มีนะ มีคนบอกว่า พี่ทำคลิปแบบเนี้ยมาสอนเพื่อที่พี่จะขายเมมใช่ไหมผมไม่ได้อยากขายเมมนะครับ แต่ในเมื่อคุณแก้ไม่ได้ คุณก็ต้องเสียตังค์ครับ ผมป้อนใส่ปากให้ขนาดนี้แล้วนะ คือถามว่าผมมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรไหมไม่มีนะครับ ที่ผมทำคลิปเพราะว่าผมเจอกล้องตัวแรกแล้วมีปัญหา ผมก็เลยมาทำคลิปสอนวิธีการแก้ไขนะครับ กว่าผมจะหา firmware ได้กว่าจะอะไรได้ถึงแม้ผมจะได้มาฟรีก็เหอะนะ แต่ว่า ประสบการณ์เนี่ย ประสบการณ์การแก้ไขเนี่ยมันไม่ได้มีมันได้ไม่ได้มีกันทุกคนนะ ผมมาทำผมแบ่งปันให้แล้วนะ ผมแบ่งปันขนาดนี้แล้วทำไม่ได้ก็ต้องเสียเงินนะครับ อย่างที่บอกไม่อยากเสียเงินมาซื้อกล้องกับผมครับ ผมมีขายนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมส่งงานนี้ให้พี่เขาก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ